สวัสดี ไปมาทายเมนูวันนี้กันดีกว่า เมนูวันนี้คือ หมูทอดนี่แหละ ไม่ต้องถามเพราะทอดหมดไปแล้ว สองชิ้นใหญ่ๆมาเอก กะจะไม่กินคอหมูย่างเลยหาแม่งให้กูทำร้ายมันตลอดกระแดะเอง <laughs> ใช่เขียวกีแอนเธอร์เปียกหมดเลยกู แม้กระทั่งผ้าเช็ดโต๊ะอ่ะ เข้าใจปะ ผ้าเช็ดโต๊ะ <laughs> เอาเสื้อมาเช็ดหัวบานกางกงกางเกงไม่มีเลยสักอย่าง เข้าใจไหม โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวนี่กระจกบ้านฉันแตกโคมเลยปะฟึบ ไปเลย จะผ่านปะวะเนี่ยเขาคงกดแปดสิบ ไม่ผ่าน <laughs> จะซื้ออะไรดีวะเนี่ยแหวนเหวินครบหมดแล้ว